ครับ เอฟ ซี ครับ ผมก็เลย ตัดให้มันเป็น เขียงไปเลยนะครับ มันเป็นไม้สักนะครับ อายุน่าจะเยอะมาก ก็เก็บเอาไว้เป็นที่วางของนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ลายไม้ข้างนอกเนาะเพราะว่าอันนี้ ลายไม้มันจะมืดแล้วนะครับ โอเค ไปสว่างสว่าง นี่ นี่ครับทุกคน นะครับเป็นไงบ้างครับ ลายสวยไหม นี่ครับดำปึ๊ดเลยเนาะมันออกเขียวเนาะทุกคนเนาะ ลายมันออกเขียวครับทุกท่านนี่ครับเป็นวงวงวงเลยครับ แต่เสียดายว่าต้นเนี้ยตรงกลางอ่ะมันจะมีรูหน่อยๆนะครับแต่ว่า ลายสวยมากนะครับ นี่ครับถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ